เอาละครับเริ่มโรยตัวลงมา โรยตัวมาช้าๆร่องน้ำแดงเป็นหน้าที่ของพรวิชิตเทพองค์อิน รับผิดชอบร่องน้ำสีน้ำเงินเป็นหน้าที่ของเรือเทพนรสิงห์แปดแปดครับท่านผู้ชม
เอาละครับนาทีแห่งการรอคอยนาทีแห่งการระทึกใจครับเดินทางมาถึงแล้ว เทพเอ๋ยเทพนรสิงห์แปดแปดจากเสาไห้ วันนี้มาเจอกับคู่รักคู่แข่งตลอดกาลครับนั่นคือพรพิชิตเทพองค์อินครับ ลอยลำลงมา ลอยลำลงมา เอาแล้วใกล้เข้าไปอีกนิดชิดเข้าไปอีกหน่อย
เอาแล้วครับไหลลงมาทั้งคู่ ลงมาช้าๆอย่างมีสมาธิและมั่นคง เทพนรสิงห์แปดแปด อยู่ฝั่งทางด้าน จังหวัดกาฬสินธุ์อ๋อ มาแล้วท่านผู้ชม
เอาเลยครับออกมาไม่มีการพูดจาผาทีนะพี่น้องเอ๋ยใส่กันมาแบบระเบิดเถิงเลยทีเดียวนี่คือเรื่องที่มันเป็นห้าดาวจะห้าใบพายจัดหนักดังจัดถุงใหญ่ไฟกระพริบทั้งคู่ใครจะไปใครจะอยู่ที่ถือรู้มาไม่มีคำว่าปริไม่ต้องยอมขวางไปแน่นอนไม่มีผ่อนไม่มียุบไม่ถอไม่แท้ไม่เหลียวไม่แหลกคู่ต่อก่อนแล้วใส่มาถ่ายน้ำใจกระสานสามแสนเลยทีเดียวเอาละเว้ยคนที่สองลำคุยกันไม่ลงตัวแล้วเพราะต่างคนต่างกินต่างกินต่างใจต่างคนต่างไปต่างคนต่างหนีต่างคนต่างหมดต่างคนต่างบี้แล้
แต่ต่างคนต่างนี้ต่างคนต่างมีไล่หรือไม่อะไรก็เรามาดูสิว่าเทพสิงห์แปดแปดที่แพ้ปลายพ่ายแพ้จะสามารถทวงสามคะแนนคืนได้หรือไม่เทพองค์อินอยู่ในร่องน้ำสีแดงส่วนเทพสิงห์แปดแปดอยู่ในร่องน้ำสีน้ำเงินต่างคนต่างคนต่างคนต่างที่ต่างคนต่างเบียดทะเยอทะยานกันมาขอเสียงตบมือดังๆขอเสียงตบมือดังๆหัวท้ายตัวกันไปหัวท้ายตัวไปใส่กันเต็มที่ใส่กันเต็มที่ใส่กันเต็มที่เทพสิงห์แปดแปดเทพสิงห์เทพองค์อินเทพสิงห์เทพองค์อินเทพสิงห์เทพองค์อินและแล้วก็
ว
รวดเข้าเส้นชัย
เขา
ว่าปล่อยดีแต่ว่าบ่มีแนวกินจักแนวแล้วว่ะ
บันทึกยังมี
มันสิกินน้ำอยู่หันบักไหล
มีคนถามว่าเปาบุญจิ้นมีชื่อเล่นชื่อว่าอะไร
ไม่ยังละบาดนี่
บางคนก็บอกว่าท่านเปาผมบอกได้เลยครับว่าไม่ใช่
ไม่ยัง
เปาบุญจิ้นมีชื่อเล่นว่าคำ
เฮ้ย
เพราะเวลา
คือภาษาไทยกับภาษาจีนมันจะเป็นอะไรจังไหนเนี่ย
เวลาออกศาลเมื่อไหร่เปาบุญจิ้นตัดสินก็จะบอกว่าฟังคำตัดสิน
เออ โอ้พอยังข้ามไถหน้าบ้านเฮานี่นะ
พระ ชื่อเล่นชื่อเปาบุญจิ้นชื่อว่าพญายคำ
โอ้ยไอ้ตำรวจกับปืนไปน้ำคู่ เงินไหล เป็นโค้งสอนนักเรียนได้จังไหนวะ เอาหนึ่งสองสามโรงเรียนแล้วเราได้อยู่คุณครูเอาแต่นอนเว้นเด็กๆเอายางมาเต้นคุณครูนอนเว้นเด็กๆเต้นยาง
แล้วเราได้
อ่านแล้วเนาะว้า
นี่นี่นี่ท่านพรศรีบางสุนั่งอยู่ใต้สะพานหนึ่งน้องไส้หลา
เออ
ถ้าเรือนั่นออกมากับกู้ภัยสองขั้นนี่แหละครับ
แต่พี่น้องก็ต้องทำใจนะครับเพราะว่า เรือคู่ชิงชนะเลิศนั้น มันเป็นการชิงไหวชิงพริบของพันท้ายนรสิงห์กับ หมอหัวของเรือ นะครับเพราะว่าเที่ยวนี้มีความหมาย ถ้าธิดาวารินแพ้ทุกอย่างจบนะครับอาจารย์แดงแต่ถ้า
ครับผม
เกิดพลิกล็อกธิดาวารินชนะพญานาคราชได้ ต้องมีหนึ่งเที่ยวในการตัดสินนะครับเพราะฉะนั้นการได้เปรียบเสียเปรียบนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญ
ครับนั่งลงได้แล้วครับนั่งลงได้แล้วครับ
จะให้ผมถอนไหมครับ
ถอนครับ
เอ่อนั่งครับนั่งนั่งนั่ง
ขอนั่งลงก่อน หมวดสินนั่งลงก่อนครับ
ผมไม่รู้ครับท่านประธานสั่งประธานครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมขออีกห้านาทีครับประธานครับ
ประธานสั่ง ครับประธาน ครับ
ผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้หรือไม่
เดี๋ยว เอาละครับ
หรือจะยอมให้ธิดาวารินตีตื้นคืนมาแล้วไปประลองกันในรอบที่สาม
โอ้ ท่านที่เป็นเบาหวานนะครับก็พยายามหายาดมดมเอาไว้แต่ถ้าหากลืมกินยาเมื่อเช้าที่ทีมงานนักพากย์มีฮะ
เออ
เราพร้อมที่จะให้ข้าว
ว่าแล้วก็กินยาแต่คนที่หนักใจที่สุดก็คือผอ.หมีครับไม่รู้ว่าจะเคลียร์ใครนะครับกับพี่ลงกับเจ้าเจมส์ครับ
เมื่อวานบอก
และสทต้นศักดิ์ด้วย
เมื่อวานบอกท่านผอ.หมีเหนื่อยครับไม่อยากไปไหนมาไหนไม่อยากเดินแต่บางหันพอจะแจกทองเห็นแต่พอว่ายกทั้งหนา
ว่า
เอาแล้วนิ่งแล้วทีมงานของประธานสภาวรากรทีมงานของหัวหน้าหมอทีมงานของหัวหน้าอาร์ต
โอ้ เป็นอย่างบ่คือหมูคือพวกดีนี่เนี่ยขันว่าอุ้มเสด็จขึ้นมาจะว่าตกใจยิ้มมาเนี่ย
สั่งแล้ว
บ้างไง
สั่งแล้ว
ทำเป็นสนามเจ้าทาพี่ไก่พี่วันนี่นี่หมอบแล้วครับสันนี่หมอบแล้วครับสันนี่
เอาละ เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เหลือทั้งสองลำนั้นเริ่มจุ่มผาแล้วครับพี่น้องครับจับตาดูครับพันจ่าเอกประสิทธิ์เวียงส่งครับกรรมการจุดปล่อย
โอ้
เอาเอาแล้วครับท่านผู้ชม พี่น้องนาคราชพี่น้องโนนสว่างใจล่มลมวันนี้
เออ
วาวุ่นแน่นอน
ไม่ได้อีกแล้ว
โอ้โห
อืม โอ้โห
ครับถอยอีกแล้วนะครับพี่น้องฝากไปทางด้านเจ้าแม่คำไหลเจ้าขุนเนนไปรอด้วยนะครับห้าสิบห้าใบพายนั่นท่านจะเขียนล่องน้ำกันยังไม่จบเหลืออีกหลายเที่ยว ฝากเจ้าแม่คำไหลเจ้าแม่ขุนเนนเทพนรสิงห์แปดแปด เจ้าย่ามณีวาเพชร เจ้าแม่ประดูทองคำไหลไปลอยลำที่จุดปล่อยด้วยครับขอบคุณครับ
ไปแล้วครับเห็นยกพายแล้วครับขอบคุณครับโอ้โหสุดยอดครับยกพายเห็นครับขอบคุณครับ
เอาละครับท่านผู้ชมก็พูดกันไปพูดกันมารอเวลาเรือมาครับถ้าจะเล่านิทานพวกนิทานจะไม่จบเรือจะลงมาก่อนนะฮะ
เอาตามสบายตอนพิพันธ์หาดนำเลย
เอาเลยครับ โรยลงมาช้าๆเที่ยวนี้ดูนิ่มนวลแล้วก็เนิ่นนานน่าจะได้ปล่อยครับเที่ยวนี้เอาแล้วครับไหลลงมา ไหลลงมาเรื่อยๆพญานาคราชร่องน้ำเงิน ธิดาวารินร่องน้ำสีแดง มาแล้วจ้า
เอาแล้วก็ไม่หนีไม่หลอกครับตอนนี้ใส่กันมาแล้วพี่น้องไทยเลือดผลตัวทะยานหาวหันทางใจมีเท่าไรใส่เต็มที่หมดยินดีกันมาเป็นชาแล้วว่าเรื่องที่จะดูแลทุกทุกทางทุกลีลานั่นไม่แห่สั่งประทับใหญ่แฟนๆแล้วตอนนี้โอกีสูสีดูดีกันแล้วก็ใส่กันมาที่นี่ว่าไม่มีใครยอมใครแล้วตอนนี้มาดูซิว่าพญานาคราชพญานาคราชเจอใครไม่เจอเดินมาเจอกับที่ดาวาดินเริ่มจะมีแล้วเริ่มเปิดปีกลางหางเริ่มมีแล้วพญานาคราชเริ่มมีเริ่มมีหนีออกมาก่อนแล้
จะหนีออกมาทางด้านไม่ได้ต้องมาถามที่ลาวารีครับเปลี่ยนร่องน้ำมาอยู่ในร่องน้ำสีแดงในขณะที่พญานาคราชต้องการปิดเกมเกมนี้ให้ได้มาดูสิว่าในเที่ยวนี้ใครจะอยู่ใครจะไปจะมีเที่ยวที่สามหรือไม่วันต่างคนต่างคู่ต่างคนต่างกี้ต่างคนต่างดีต่างคนต่างโจบไปหัวไทยสึกไปหัวไทยสึกไปยังดูไม่ออกบอกไม่ถูกตอนนี้ว่าจะอยู่เป็นทีมไหนพญานาคราชเดินขี่ขึ้นมาที่ลาวารีจะมีเที่ยวที่สามได้หรือไม่จะมีเที่ยวที่สามได้หรือไม่ได้
ว
พญานาคราชพญานาคราชเพียงจริงพญานาคราชขยับเพียงจริงธิดาวารินเพียงจริงธิดาวารินเพียงจริงเจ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 โอ้ สุดท้ายก็
เรือ
เข้าเส้นชัย
เส้นชัย
โอ้ เห็นใบไผ่ไหวไหววิววิวสยิวใจ
กับช่วงนี้เป็นเรือในสายก่อรอบกับสายน้ำ
ครับผม
นะครับ เทพนรสิงห์แปดแปด กับพรพิชิตเทพองค์อิน และก็อีกลำนึงก็เจ้าย่านี่แหละครับแต่เที่ยวนี้รอบกลับสายน้ำ เจ้าย่า จะมีคะแนนติดไม้ติดมือกลับกุมภวาปีข้ามลำน้ำเปล่าไปนอนชมชื่นได้หรือไม่
หัวหน้า ผมว่าย่านอย่างมาสนามกับใสสามมือสี่มือ
ญาติยัง
แนวหวานหวานนี่ขึ้นมาให้ขึ้นมาให้ ว่าย่านฉันเป็นเบาหวานบ่จ้า ข้านั่งเป็นเบาหวานข้าจะดูแลนั่งยิ่งโยคนเดียวซะด้วย
กันญาติเป็นเบาหวาน
มาแล้วจ้า
เอาละไว้เอาละว่าครับเฮโรสารพาครับพ่อแม่ให้มามีเท่าไรใส่หมดหน้าตักเลยทีเดียวออกมาไม่มีการยับยั้งชั่งใจมีเท่าไรใส่กันมาแบบนั้นหมดเถิดเถิงเลยทีเดียววันที่ว่าเที่ยวนี้ประเภทยาวใหญ่แล้วก็ใหญ่ยาวเทพนรสิงห์แปดแปดเจอกับเจ้าย่ามณีดาวาเอาละไว้เอาละว่าตอนนี้ใส่กันมาไม่มีใครยอมใครแล้วจ้า
มาดูที่ว่าเที่ยวนี้จะสามารถเอาคะแนนขึ้นได้ไหมสายมาของเจ้ายามุนีนาวาจากอุดรธานีกับพยัคฆ์ลายสี่พยัคฆ์และมีวันตายจากเทพสิงห์แปดแปดต่างคนต่างคู่ต่างคนต่างกี้ต่างคนต่างดีต่างคนต่างที่จากเข้าสู่เส้นชัยเข้าเกียร์หนึ่งกระชากเกียร์สองเข้าเกียร์สามลุกไปเกียร์สี่ออโต้เกียร์ห้าหกเกียร์หกเกียร์เกียร์เกียร์แปดเกียร์ไม่สนใจตอนนี้ยังดูออกบอกไม่ถูกครับเหลือร้อยเมตรสุดท้ายร้อยเมตรสุดท้ายจะเป็นอย่างไรกันละวะ
เอาละครับพี่น้องต้องยืนจับตาดูเทพนรสิงห์เดชครับเจ้าเจ้าอย่างคนนี้ว่าโอ้โหตอนนี้คู่ยิงตอนนี้หัวตะหัวตะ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 ขายใจดีที่สุดไม่มีเล็บเปรียบเสียเปรียบโอ้โหเจ้าสิงห์ของผมยังเทพนรสิงห์ผมเนี่ยเจอกันเจอกันดีสุดท้ายก็ พรวดเข้าเส้นชัย
คู่ชิงชนะเลิศประเภทสี่สิบใบพายทั่วไปครับเป็นการช่วงชิงถ้วยพระราชทานของสมเด็จ พระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกณสนามดีมีคุณภาพของกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ของเราเรือดีล่องน้ำแดงพรพิชิตสิงห์สวัยนาวาพบกับเรือดีที่ไม่ธรรมดามีนามว่าจักรนารายณ์
เอาละครับท่านผู้ชม ตอนนี้เรือกำลังเข้าทุ่นเข้าที่เรียบร้อย ก็ต้องขอบคุณพี่น้องชาวเรือครับที่ช่วยขยับเวลาช่วยกันและหวังเหลือเกินว่าจากนี้ไปคงจะช่วยกันขยับเวลาครับเป็นห่วงกลัวจะค่ำจะมืดเมื่อมาเทียบเวลากับเที่ยวเรือแล้วก็ยังใกล้ๆเคียงกันอยู่พยายามให้หน่อยนะครับ
รู้ไม่ดูไม่เห็นไม่ดีไม่เด่นแล้วไม่สั่งหมาครับพระสุธาแถบระเบิดเกิดเป็นไฟตาโขตาไฟตาโขตามนี้มาดูซิว่าเหลือดีที่ไม่ธรรมดามีนามว่าพอไม่ใช่ชิงสมัยนามว่าเจอใครไม่เจอแต่มาเจอกับจักรนารายจักรนารายพี่น้องจากเสาให้ว่าแล้วก็เปิดผายหงายหมดใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงเลยทีเดียวช่วงยาวสาวลึกเพื่อสึกวัดใจใส่เต็มที่บทจริงกันมาจะจ้าธรรมทีเดียวเอาแล้วครับยังดูไม่ออกยังบอกไม่ได้ใส่กันมาแบบที่ว่าโอ้กี้สูสีกันเหลือเกินเลยจ้า
โอ้โหก็เป็นคู่ที่สูสีดูดีกันมาที่ว่าจากอะไรน้องของกระเด็นสิบแปดแปดจะสามารถทานทันความความยิ่งใหญ่ของความพิชิตจากพิษณุโลกได้ด้วยพิษณุโลกกับสระบุรีคู่กีสูสีดูดีกันมาเลยทีเดียวหัวท้ายเสมอกันแพ้หัวท้ายเสมอกันนับแต่กระแทกกระแทกกูขอผู้พาลงดิ่งไปหนึ่งร้อยเมตรสุดท้ายจะเป็นของใครขอเสียงท่านผู้ชมท่านผู้เชียร์หน่อยมาดูดูว่าพรพิชิตกับจากอะไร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 พรพิชิตพรพิชิตจากอะไรพรพิชิตพรพิชิตและแล้วก็
เข้าเส้นชัย
แชมป์ประเทศไทยเจ้าแม่ประดูทองน้องพี่ก็เป็นแชมป์ มากมายหลายหลากมากสนามครับ คู่นี้เก่งเจอเก่งเฮงเจอเฮงครับใครชนะไปเจอกับพรพิชิตเทพองค์หญิงครับอาจารย์ครับ
โอ้โหถือว่า พวกเราคิดไว้น่าจะใกล้เคียงฮะว่าใครวันนี้ห้าสิบห้าฝีพายคือคู่ที่จะเข้าไปชิงเอาละครับสิ่งที่วางเอาไว้ในใจน่าจะเป็นจริงเอาละทีนี้เรือเริ่มโรยลงมาจุดปล่อยแล้วท่านผู้ชม เป็นหน้าที่ของเทพนรสิงห์แปดแปดเจอเจ้าแม่ประดู่ทอง เชิญบทสิครับ
เอาละครับฝากพี่น้องท่านผู้ชมครับแฟนรักชาวเรือ ถ้าใครได้ยินเรือคู่นี้ไม่เป็นว่าจะเป็นเรือเจ้าแม่ประดู่ทอง เรือเทพนรสิงห์แปดแปด ถ้าใครไม่ได้ยิน ชื่อเรือทั้งสองลำนั้นแสดงว่าไม่ใช่แฟนเรือยาวตัวจริง
เป็นแฟนอยู่แต่ว่าไปหูหนวกนี่แล้ว
ถูกต้องฝากบอกพี่น้องครับพวกผมระดับโลก
เทพนรสิงห์แปดแปดจากสระบุรีเสาให้ทีมงานของชนิดเทพโพใบ จะเอาคืนได้หรือไม่อาจารย์แดน
เอาแล้วครับจะคืนได้ไม่คืนได้ก็อยู่เที่ยวนี้แหละครับดูซิว่าลูกฮึดสิทธิ์สอ จะทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดีหรือไม่เมื่อกี้ก็เห็นฟอร์มกันแล้วครับว่าจะแก้ยังไง โอ้ท่านที่เคยดูวอลเลย์บอลตอนกลางคืนครับประมาณทุ่มสิบนาที มีการแก้ทางครับเช่นกันครับ
เอาละครับเก่งเจอเก่งเฮงเจอเฮงหัวพยัคฆ์ร้ายท้ายก็มังกรทั้ง
โอ้โอ้
สองลำแล้วครับวันนี้ของจริงเจอของแท้ของแท้เจอของจริง
เออ
มาวัดใจกันเลยครับว่าระหว่างกองทัพเรือกับพยัคฆ์ร้ายไม่มีวันตายนั้นใครจะแน่กว่ากัน
เรือเริ่มโรยมาจนไปแล้วท่านผู้ชมหันหัวเรือลงมา โรยมาช้าๆต้องให้เวลาท่านได้พักผ่อนบ้างนะครับจ้องมากนักก็ไม่ดีฮะ ทำให้ปวดตาเดี๋ยวจอประสาทตาจะอักเสบนะฮะเป็นห่วงเป็นใยครับ
ผ่านไปไม่ถึงสิบนาทีครับ เที่ยวประวัติศาสตร์ครับอย่างที่ท่านหัวหน้าศึกษาได้กล่าวไว้
เออ
เจ้าแม่ประดูทองทั้งวันวันนี้ไม่สะกดคำว่าแพ้เลย
อาจารย์เชิดจะเอินเสือไอดูหลายจงไว้ถ่ายประหลัดเพิ่นเอินถ้าไปเส้นกสศูนย์หนึ่งหน้าน้ำท่วมแน่
อ้าวเดี๋ยวเอาเงินดิจิตอลเก็บครับ
ดี
แมน
ส่วนเทพนรสิงห์แปดแปดหมายมั่นปั้นมือว่าจะเอาแชมป์กลับบ้านให้ได้ ในเที่ยวนี้จะแพ้ไม่ได้
ถ้าชนะมีโอกาสเข้าชิงครับท่านครับ
จะ โอเคครับไปวัดกันกันในเที่ยวที่สาม เรือ เข้าทุนแล้ว
เอาละครับ พระพุทธบาทสู่ข้า คืนป่าสักชลสิทธิ์ฐานผลิตอุตสาหกรรม เกษตรน้ำล้ำ แหล่งเที่ยวหนึ่งเดียวกะหรี่ปั๊บนมดี ประเพณีตักบาตรดอกไม้งามเหลืองอลามทุ่งทานตะวันลือลั่นเมืองชุมทางนั่นคือเทพนรสิงห์แปดแปด เจ้าแม่ประดูทอง กองทัพเรือ มาจากเมืองทะเลงาม ข้าวหลามอร่อย อ้อยหวานจากสารดีประเพณีวิ่ง
เออ
ควาย
ควาย ประเพณีวิ่งที่แดง
ว่าที่ว่าคุ้ยเอาจักบาท
อยู่ฝั่งโน้น
ใครอยู่ว่าควายอยู่
นี่ อาจารย์ศิริวัฒน์เคยบอกว่า
ว่า
หนทางพิสูจน์มาคงคาพิสูจน์เรือ
เออ
เรือจะดีต้องมีฝีพายเก่ง ไม่ยำเกรงศัตรูคู่แข่งขัน แม้จะแข่งยันแต่เช้าจนเที่ยงวันก็ไม่หวั่นขั้นเกรงเพลงฝีพาย
บ้าหมอเนี่ยเอาไปซิปคะแนนหามันเอา
เขาเก่งของเขาล่ะพยัคฆ์ร้ายไม่มีวันตาย
โอ้โห
เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชมครับ อย่ากระพริบตาครับตอนนี้เริ่มจุ่มพายแล้วครับเรือคู่นี้ขออนุญาตทีมงานครับนี่คือเรือในฝันครับของพี่น้องระดับประเทศไทย เทพนรสิงห์แปดแปดพบกับเรือเจ้าแม่ประดูทอง โรยตัวลงมา ขออนุญาตกุ้งหอยปูปลาครับกรุณาพาลูกพาหลานชิดฝั่งให้ดีโอ้โหตอนนี้ครับขายปัดครับปล่อยไม่ได้ถอยนิดสะกิดหน่อยแล้วค่อยๆปล่อยลม
สื่อบ่ถึงได้เลย
แม่โอ้โห
ว่าคำเก่า
ถือว่าสามตัว
หักสู้ขาด
บอกแต่มือมาผมจะว่าจะว่า
เอาเลย โอ้ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมาเยี่ยม
ส่วนไข่บกเสริมขวัญจึงเป็นในเรื่องจากนี้มาคู่ขี้สูสีดูดีกันมาเลยทีเดียวเจ้าแม่ประดูทองคู่กับเทพนรสิงห์มาดูกันว่าเทพนรสิงห์ในการจะล้างแค้นได้หรือไม่ประดูทองจากประดูทองจะอยู่คู่ขี้เสมอกันแล้วจ้า
เอาเลยค่ะเอาเลยเอาเชียร์เชียร์เอาบึ้ดจังบึ้ดจังบึ้ดจังบึ้ดผู้ว่ากับภาคนายกกับภาคบ่เคยภาคเลือกกับภาคปีนี้ละค่ะเอาเอาเอาพี่น้องเชียร์เชียร์เชียร์ใครจะเข้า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 
เอาแล้วไว้เอาแล้วว่านายกก็เชียร์ผู้ว่าก็เชียร์แล้วครับวันนี้เร็วทันใจไว้ทันตามแม่ยังนานจากเที่ยวนี้ช้าไม่ได้แล้วเพราะว่าเจ้าของกินขนาดแท้กระดูกกินโตเลยทีเดียวใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเลยทีเดียวเทพนรสิงห์แปดแปดแต่วันนี้จะติดขึ้นขึ้นมาได้หรือไม่มาดูทองเลยพยายามตัวนี้แล้วมาดูทองหนีมาดูทองหนีเทพนรสิงห์แปดแปดบีมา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 เทพนรสิงห์บีมาแล้วมาดูทองหนีไปแล้วหนีไปแล้วและสุดท้ายก็
รวดเข้าเส้นชัย เฮ็ดดีเฮ็ดดีจังบักสา